อีกสิ่งหนึ่งนะที่อยากชวนทุกคนมาลองฝึกก็คือ จงรู้เสมอว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงกับตัวเอง จงรู้ตัวเสมอว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ทำให้เรารู้สึกยังไง จง make sure ว่าเรารู้สึกดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ตลอดเวลาไม่ใช่ด้วยการเรียกร้องจากเขา แต่ให้เราดูจากพฤติกรรมที่เขาปฏิบัติกับเรา พอเขาปฏิบัติกับเราแล้วเรา self reflection ทุกวันว่าวันนี้ฉันรู้สึกยังไง ความสัมพันธ์นี้ทำให้ฉันรู้สึกยังไง ไม่ต้องเปลี่ยนเขา ถ้าลองสื่อสารแล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ อย่าเปลี่ยนเขา แต่ให้รู้ว่านี่ไม่ใช่ที่ของเรา จง make sure ว่าเธอรู้ว่าเธอต้องการอะไรในความสัมพันธ์ จง make sure ว่าเธอรู้ตัวว่าเธอต้องการอะไรในชีวิต และจง make sure ว่าทุกๆวินาทีของชีวิต เธอรู้สึกดีกับมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่รับสัญญาณได้ว่า ฉันไม่ได้รู้สึกดีกับมันแล้ว นี่ไม่ใช่ที่ที่ฉันต้องการแล้ว อย่าเสียเวลาแม้แต่วินาทีที่จะอยู่ เดินออกได้เสมอทุกครั้ง เพราะเราสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ไม่ว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย